ท่านผู้ชมได้ยินเสียงอะไรไหมครับผม ยังอยู่ครบเพียงแต่ว่า สภาพเก่า นี่แหละครับ นี่เป็น โอ้โหขนลุกแล้วครับนี่ หมายถึงว่าเป็น ยันแปะไว้ครับ อาจจะ ห้องนี้อาจจะเคยมี เหตุการณ์บางอย่างที่ ยันได้โดนลบไปแล้วครับ อาจจะเกิดการเสียชีวิตหรือเขาเรียกว่า บ้านร้างผีสิง โอ้ แม่เจ้าครับ มาทะลุ โอ้ เป็นกำลังใจไปด้วยกันครับ นี่สภาพห้องน้ำ ถ้าพูดในห้องน้ำในกล้อง ท่านผู้ชมได้ยินเสียงอะไรไหมครับผม เหมือนเสียงเคาะ โอ้ นี่ก็คือเป็นห้องโถงใหญ่อีกห้องหนึ่งก็คือ เสื้อผ้าเก่าๆนี้ยังอยู่ครบครับ ไม่ว่าจะเป็น ที่นอนหมอนมุ้ง โอ้ โอ้โห ขออนุญาตนะครับผม นี่ครับสภาพเคยเป็นที่อยู่ที่เขา หลับนอนอย่างมีความสุขแต่ปัจจุบันนี้ ได้ทิ้งร้างไปโดยที่ ไม่ทราบสาเหตุครับ ห้องน้ำที่ผมเจอมานี่2 ห้องแล้วครับ3 ห้องกับด้านนอกที่ผมไปเจอมา แต่ไม่ได้ถ่ายไม่ทันอันนี้ห้องที่3เสียงเดียวครับในห้องนี้นะครับผมว่ามีปัญหาตรงห้องนี้ เสียงเหมือนคนเคาะ